ผู้คนเยอะพอประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งอัลสตอม อัลสตอมครับขออภัยหมายเลขอะไรครับ คนก็ยังเดินทางเยอะอยู่นะนะครับวันนี้เป็นวันสิ้นปีวันสุดท้ายของปีสองพันยี่สิบสาม อัลสตอม สี่สี่หนึ่งหก
โปรดทราบที่สถานีชุมแพที่สถานีชุมแพ ผู้โดยสารที่ลงมาส่งสถานีชุมแพ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครับ
บนรถก็แน่นไม่พอกันครับ
ครับเราจะใช้เป็นชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
พอๆกันขออภัย
ดาวส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพตัดไปหวานไปทางสถานีเด่นชัย มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
นี่นะครับให้ดูบรรยากาศผู้คนนะครับอ่า นี่แหละครับผู้คนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากัน นะครับคนก็จะเยอะประมาณนี้แหละ อ่า เดี๋ยววันที่หนึ่งกับวันที่สองนะครับจะเยอะกว่าเดิม นะครับ
โปรดทราบจากถึงไปที่ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ลาวส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงตาสถานีบางขุนนาคบางพาดิษหวาดงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ออกได้ครับ ผู้คนเดินทางกันเยอะนะครับมา วันนี้ก็ยังถือว่ายังเดินทางกันเยอะอยู่นะครับแต่ปริมาณคนก็ ไม่ถึงกับเยอะมากแต่มันพอดีนะครับเนาะ อ่า ออกแล้วครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะมาปิดท้ายช่วงเที่ยงด้วยรถด่วนพิเศษที่เจ็ดนะครับนะคลิปต่อไป ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเลยวันนี้นะครับเนาะ จัดหนักเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะทำตามผลโหวตนะครับก็คือลงทีละคลิปก็จัดให้ตามผลโหวตตามคำขอ ไปสวยงามฮะเดี๋ยวเราเข้าไปปิดท้ายขบวนเจ็ดในคลิปต่อไป